เมื่อนิสิตเข้ามาสู่ระบบแล้วให้คลิกเข้ามาที่รายวิชาที่ต้องการจัดสอบนะครับเมื่อเข้ามาที่รายวิชาที่จัดสอบแล้วให้คลิกข้อสอบที่จะจัดสอบและกด Run Safe Exam Browser เมนู ที่สองนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วให้ใส่ Username และกรอก Password ลงไป ระบบจะแจ้งหมายเลข Authent นะครับให้นิสิตไปที่มือถือเพื่อกรอกหมายเลขลงไปในระบบ Authent ของมหาวิทยาลัยนะครับ เมื่อกรอกสำเร็จแล้ว ระบบจะเข้ามาสู่ หน้าจอในการจัดสอบ พร้อมเปิดระบบ LOCK หน้าจอ ให้นิสิตกด เอฟ สิบ Quiz นะครับ แล้วกด Start เริ่มทำข้อสอบ เมื่อนิสิตสอบแล้วให้กด Finish เอฟ สิบ ตรวจสอบการทำข้อสอบให้เรียบร้อย แล้วกด Submit กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นให้กดออกจากระบบ LOCK หน้าจอ หากท่านอาจารย์มีการตั้งรหัสไว้ให้นิสิตกรอกรหัสที่ได้รับจากอาจารย์ อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อออกจากระบบ LOCK หน้าจอ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการจัดสอบด้วยระบบ LOCK หน้าจอ